ดีครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการ ต่อหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่ จะ เป็นการสาธิตในการที่เราจะไปใช้ในการ ประดิษฐ์โคมไฟนะครับ ก็คือเป็นวงจร ไฟแสงส่องสว่างนะครับ ก็ มี วัสดุ นะครับก็คือมีหลอดไฟนะครับ แอล อี ดี แล้วก็หัวปลั๊กแล้วก็ ขั้วหลอด แล้วก็สวิตช์ แล้วก็สายไฟ นะครับสายไฟ อันดับแรกเลยเรามาปอกฉนวนออก นะครับเรามาต่อ ตรงหัวปลั๊กก่อนนะครับทำหัวปลั๊กก่อน นะครับ อ่ะอันนี้ครูปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องยาวมากครับประมาณหนึ่งเซนติเมตรได้อ่ะแล้วเรามาดู โครงสร้างของหัวปลั๊กมันนะครับ มันจะมีน็อตแล้วก็ใช้ไขควงไขออกมานะครับหมุน ทวนเข็มนาฬิกาปุ๊บออกมานะครับ เรียบร้อย ก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในก็จะมีน็อตสองตัวนะครับแล้วก็คลายออกมา แล้วเราก็นำสายที่เรา เอ่อปอกไว้นะครับ เนี่ย สองสายเนี่ยนะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ที่หัวปลั๊กนะครับโดยเราเนี่ยจะทำเป็นรูปตัว ยู แบบนี้นะครับ ปึ๊บ หันออกนะครับมันจะเป็น เป็นรูปตัว ยู สองตัวนะครับนักเรียน ทำเป็นรูปตัว ยู สองตัว แบบนี้นะครับในลักษณะนี้ แล้วเราก็มาวางไว้ที่หัวปลั๊ก แบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหม ตัว U แล้วเราก็ ใส่น็อตล็อกเรียบร้อยไม่จำเป็นนะครับว่า จะเป็น สลับขั้วกันได้นะครับพูดง่ายๆก็คือสลับขั้วกันได้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสายนิวตันอยู่ฝั่งซ้ายนิวตันฝั่งขวาอะไรไม่เกี่ยวนะครับ ก็คือใส่สลับขั้วกันได้ไฟมันติดมันเป็นไฟสลับอยู่แล้วนะครับอ่าเราก็ใส่ให้เรียบร้อย ปึ๊บ อ่า หมุนเข้าไปครับอ่าหมุนเข้าไปก่อน ทำทีละข้างนะครับอ่าทำข้างทำข้างขวาก่อนนะ ไม่ต้องเอา ขันจนแน่นจนน็อตหวานนะครับเอาพอดีพอดีนะครับ ข้างซ้ายแล้วก็ทำลักษณะเดียวกับ ข้างขวานะครับแบบนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ใส่เข้าไปประกบแล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ จัดวาง ให้มันสวยๆนะครับนักเรียน ข้อห้ามเลยก็คือห้ามให้ทองแดงสองเส้นเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันโดนกันนะถ้าโดนกันก็คือ ไฟมันช็อตนะครับไฟมันจะช็อต อ่าเราก็ขันเข้าไปเรียบร้อย ถ้าเราทำสวยงามนะมันก็จะ เป็นแบบที่ครูทำนะครับแบบนี้สวยงาม นะครับ ก็จะไม่มีพวกสายทองแดงนะครับสเปะสปะออกมาชนกันนะครับแบบนี้ก็คือเก็บงานสวยงามนะครับแล้วก็ ประกบติดปุ๊บ นะครับ ประกบติดเข้าไป นะครับประกบติดเข้าไปครับ อ่ะอันนี้เราก็คือทำหัวปลั๊กเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาทำสวิตช์ สวิตช์นะครับสวิตช์มีวิธีการดูก็คือจะมีขีดเห็นหรือเปล่ามีขีดหนึ่งขีดอันนี้คือหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ หนึ่งก็คือไฟติดนะครับ พอเปิด เปิดหนึ่งเนี่ย ไฟติดถ้าปิด ถ้าไปศูนย์เนี่ยไฟดับหนึ่งติดศูนย์ดับโอเคนะอ่าจาก จากหัวปลั๊กเนี่ย ผ่านสวิตช์นะครับเราจะเอาด้านศูนย์ไว้ที่ด้านหัวปลั๊กแล้วก็ด้านหนึ่งไว้ที่ทางด้านหลอดไฟนะครับอ่าหลอดไฟก็จะอยู่แบบนี้ นะครับนึกภาพออกไหมอ่าโอเค เสร็จแล้ว สายมันมีสองเส้นใช่ไหมครับ เห็นไหมอ่าอ่าตัวนี้เป็นสีดำกับสีขาวนะครับนักเรียนนักเรียนจะเลือกตัดเส้นไหนออกก็ได้นะครับตัดออกแค่เส้นเดียวนะครับ เห็นไหม อ่าดูนะครับ ตัดมันแค่เส้นเดียวจะตัดสีดำหรือสีขาวก็ได้นะครับอ่ะ เสร็จแล้วก็ ปอกฉนวนออกเอาให้เหลือทองแดงนะครับแล้วเราก็ เอาเข้ามาเสียบในนี้อย่าลืมนะครับด้านด้านหนึ่งจะไปอยู่ทางด้านหลอดไฟนะครับ จะอยู่แบบนี้ลักษณะนี้ นะครับ นะ อันดับแรกก็คลายน็อตออกก่อนนะครับ คลายน็อตออก เราจะเห็นข้างในนะครับ รูปแบบของมันก็คือถ้าเรา คลายน็อตเนี่ยมันจะเหลือช่องว่างนะครับ สามารถ ใส่ ทองแดงเข้าไปได้พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ล็อกมันก็จะแน่นนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ คลายน็อตออกแล้วเราก็ใส่สายเข้าไปใส่ทองแดงเข้าไปปึ๊บ อย่าให้สายมันกระจาย ออกมายาวเกินนะครับสเปะสปะไม่เอานะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ล็อก ปึ๊บ อ่าแน่นนะครับโอเคลองเช็คดูก่อนอ่ะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับคลายน็อต คลายน็อตเสร็จเห็นไหมมันจะมีรูนักเรียนก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปที่รูมัน อ่าใส่แล้วก็ ขันน็อตครับ ให้แน่น ขันแล้วมันก็จะไปกดทับสายทองแดงไว้นะอืม อ่ะโอเคแน่นนะครับเราก็ลองขยับดู ต้องแน่นนะครับถ้าไม่แน่นก็ให้ขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วก็มาเก็บ ปิดฝานะครับปิดฝาให้เรียบร้อย ห้ามให้สายทองแดงตัวนี้มันยาวมากยาวออกมานะครับไม่เอานะครับต้อง สั้นๆแบบนี้นะครับหรือว่าไม่ให้มันโผล่ออกมาเลยนะครับถึงจะดีนะครับแล้วก็เก็บ ปิดฝาให้เรียบร้อย ล็อกน็อตนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราได้ หัวปลั๊กแล้วก็สวิตช์แล้วนะครับนะ ด้านหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ ที่มันจะไปทางด้านหลอดไฟนะครับเรามาดู ทาง ด้าน หลอดไฟนะครับให้เราทำการใส่ ขั้วหลอดปุ๊บหมุนออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปก่อน เสียบคาไว้ก่อนนะครับอย่าลืมปอกฉนวนออกนะครับให้เหลือทองแดงพอเหลือทองแดงแล้วเราก็ เก็บ ให้สายมันอยู่ในลักษณะที่แน่นไม่สเปะสปะนะครับไม่กระจาย แล้วเรามาดูที่ขั้วนะครับ ลักษณะเดียวกับสวิตช์เลยนะครับ ก็คือเมื่อเราคลายน็อตเนี่ยมันก็จะเหลือช่องช่องช่องโหว่เห็นไหมครับเหลือช่องโหว่ เห็นไหม เมื่อเราสายทองแดงเสียบเข้าไปเนี่ย เราค่อยล็อกอีกทีอ่ะนี้เราก็ไม่จำเป็นนะครับว่าจะจะใช้สายสีขาวเสียบด้านบนหรือด้านล่างก็แล้วแต่สลับกันได้นะเสียบเข้าไปปึ๊บ นะครับ เสียบเสร็จแล้วก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อต อีกด้านหนึ่ง เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป เสียบเสร็จขันน็อตนะครับ อ่านักเรียนห้ามห้ามให้สายทองแดงนะครับโผล่ออกมานะครับ ต้อง ลักษณะแบบนี้นะ สวยงามแบบนี้นะ อ่าแล้วก็เช็คดูว่ามันขยับหรือเปล่า ถ้ามันขยับใช้ไม่ได้นะต้องขันให้แน่น นะครับอ่าถ้าขยับถ้าใช้ไม่ได้ต้องขันให้แน่นนะ ปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ประกอบ ต่อมาใส่หลอดไฟนะครับ วางลงนะครับ ค่อยๆหมุน ห้ามจับด้านบนนะครับ จับด้านนี้นะครับ หมุนให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปลองไฟดูนะครับ ว่าติดหรือเปล่า อ่ะนักเรียนมาดูนะครับ ว่าครูลองไฟแล้วมันติดหรือเปล่า อันนี้คือเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ เปิดมาที่หนึ่งปึ๊บ ไฟติด เปิดไปศูนย์ ปึ๊บ ก็คือไฟดับ หนึ่งไฟติด ศูนย์ไฟดับ โอเคนะครับ มีเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ไป ประดิษฐ์หลอดไฟมานะครับ หลักการต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาส่งครูสิบคะแนนนะครับ ขอให้ ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ ขอให้ตั้งใจทำงานนะครับ โอเค